อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผม MOSS M33 ผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ผมก็ อยู่กันอีกแล้วนะกับ mod โจโจ้บิสายเวนเจอร์นะผมก็ part นี้นะผมเราจะไปนรกกันนะ ใช่โดยที่ว่าผมเนี่ยไปฟาร์มนอกรอบมาใช่ไหม แล้วผมก็ได้ เอ่อเพชรมา สามก้อนเลย คือผมเจอหนึ่งที่สองที่แล้วก็จุดที่สามครับผม ผมได้เพชรมาเรียบร้อยสามก้อนเดี๋ยวผมจะไปนรกกัน โดยที่ว่าถามว่ามึงจะไปนรกได้ไงมึงไม่มี obsidian ไม่ครับผมคือผมเจอแหล่ง ฟาร์มชั้นดีนะฮะอยู่ด้านล่าง เอาน้ำไป โอเค เนี่ยผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ก็เดี๋ยวผม เอ่อใช้โล่แล้ว เนี่ยผมผมลองขุดมาตรงนี้แบบเผื่อเจอเพชรอะไรเงี้ย แล้วผมก็ ลงมาลงมาเรื่อยๆนี่ผม มันเป็นแบบเหมืองที่ดีมาก แถวนี้มันจะมีลาวาอยู่จุดหนึ่งนะ อืมอยู่ไหนวะ นะตรงนั้นมีน้ำ แต่ตรงนี้ไงมีลาวาเนี่ย นี่กี่เลยตักลาวามา โอเคเดี๋ยวเราไปทำประตูด้านบนดีกว่าแล้วเดี๋ยว เอาน้ำจากด้านบนนั่นแหละโอเค มาเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะก่อนหน้านี้ผมได้นอนไปเพื่อที่จะ คือข้ามวันนะเพราะว่ามันฝนตกด้วยแหละ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ตายเลยโอเค อ่าวิธีทำ obsidian ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือเราต้องเอาน้ำเทใส่ลาวาซึ่ง คือผมไม่อยากให้แบบให้ลาวากองนี้มันหายไปเพราะว่า มันเป็นกองเดียวที่มีเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องลอง เอ่อทำบล็อกกันลาวาไว้ อยู่ไหนวะอ่าดิน เพราะว่าถ้าน้ำมันทำให้ลาวาแบบหายหมดเลยอ่ะ แย่มากเลยนะ โอเค แล้วก็ไปตักน้ำ อืม ฮึบ ปั๊บ มา เรียบร้อยโอเค ไหนขอดูหน่อยซิว่าจะได้ผลหรือเปล่าแผนที่ผมวางไว้ เฮ้ยเดี๋ยวลูกธนูฟรีเก็บ มา มาดูกันดีกว่า อ๋อไม่ได้ผล อืม อ ไม่ได้ผลเหรอ ไม่เอาคือไม่อยากเสียลาวา แต่ทำอย่างนี้มันก็ได้แต่น้ำ คือมันต้องทำจากแต่ต้นลาวาซึ่งมัน มันมีนิด มันมีอันเดียวอ่ะลาวา <sighs> เสียแล้ว เสียลาวาไปแล้วหนึ่งอัน แย่ชิบหาย อืม เออ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปหาลาวามาสักนิดนึงแล้วกันนะ อืม นี่อะไรเนี่ย ทัช โอเค เฮ้ย เดี๋ยว part นี้เราบอกลาพลังโอเวอร์เฮเว่นกันไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังของทัสซึ งั้นก็ ขอตัวไปหาลาวาก่อนแล้วกัน อ่ะ ทุกคนครับ เจอละ นี่ไง โอ้โห แม่งไหลอย่างนี้เลย แม่งเพิ่ง generate ใส่กูด้วย อืม ไปไปไป ว่าทางกลับมันทางนี้ โอเค คงต้องหาถังเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วสินะ เพื่อที่จะพกน้ำกับลาวาไป อย่างละอันเลย อืม เอาละ ต่อไปก็หาวิธีขึ้นไปให้ได้ เพราะนี่ไง เออวะลืมไปมันเป็นทางลงมานี่หว่า ตอนลงมานี่ลืมหมดเลยเหรอ โอเค ใส่หมู่บ้านนี่แหละ ไปครับ ถังเพิ่มมาอีกอันนึงก่อนดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปเก็บน้ำตรงนี้เลยเนี่ย มาทดลองหน่อยดิ ขอดูหน่อยสิ ได้ปะ ได้เหอะนะ โอ้ ให้ตายเหอะคงต้องเป็นถ้ำที่มีลาวาแบบพิเศษจริงๆฮะ คือมีแต่ลาวาอย่างเดียวเลย ไม่ห่วงผมได้ obsidian มาหนึ่งแล้ว หาอีกอ่า สิบอีกอีกเก้าอันอีกเก้าอัน ร้อย กูจะทำการ หยุดหมู่บ้านนี้ไว้ละ นั่นพวก แวมไพร์แล้วก็แบ็กซับบาน คือแวมไพร์เนี่ยไม่สนใจละไปไกลเลย ผมจะเอาแบ็กซับบานตัวเดียว โอเคมาอืม อืม เมื่อกี้มัน drop อะไรมา ไม่ใช่อันนี้อันนี้ทัสเหมือนกันแล้วธนู มิเชลเลส ผมเห็นตรงนั้น นี่ไงโอเคประตูเก่าใช่ไหม มันถ้าเราจะเอาจริงก็ต้องเป็น ประตูนี้แหละ ไปตรงนี้แม่งเลย ใกล้บ้านปะวะไม่ไกลเลยไม่ไหนนิดเดียวมันขุด มันจะขุดอันนี้ดิ ถ้าขุดอันนี้ออกมันจะเป็นอะไรวะ อืมช่างมันเถอะ เอาเราขุดอันนี้ดีกว่า อันสุดท้าย สิบ เท่านี้ก็ได้ละ โอเค เท่านี้ก็ได้แล้วแล้วในกล่องนี้มีอะไรเปล่าวะ สงสัยคงมาดูแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่มีที่ขุดเพชรมั้ง อันไหนขุดอันนี้ไปสักหน่อยแล้วกันเอาไปวิจัย ไป ฮึบ เอา โอเค อืม มา แบ็กซับบาร์ด มึงหนีเหรอ ไม่หนีโอ้จบละ เอาแทนก็ได้ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย สบานตายอ่านี่อะไรเนี่ย ยิงกันเองนะ อืม ไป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  ปั๊บปั๊บ ไม่ต้องตามมา โอเค เอาละทำการวิจัยได้ มันทำอะไรได้มั่งเอ่ย โอ้โห ทำอันนี้ได้เหรอ อืม นี่คือ ทำว่าทำทัส โอ้ ได้เป็น เมเจอร์ทัสโอ้ แปลว่าต้องไปหาซื้อแอคใช่ไหม งั้นเดี๋ยว part นี้เราจะเปลี่ยนเป็นทัสกันนะผมสำหรับ stand นะฮะ ก็ขอลาวาตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน นี่ไง โอเค เอาถังไปเก็บเอาถังไปเก็บ เอ่อ เลือดแวมไพร์ เอาดินมานี่ ต้องใช้พวกนี้ในการลงนรกเพื่อไป อุดทางต่อทาง อันนี้ของสำคัญ อันนี้ไปเก็บมาได้ธนูเมเชียนเลสคิสสไปเกิลแล้วก็เมเชียนเลส จัดไป เก็บ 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 อันนี้พวกชิ้นส่วนอันนี้ก็เก็บ เก็บไปให้หมด ปั๊บ โอเค อันนี้ เอ่อ สามารถเหรอ เอาอันนี้มาซ่อมหน่อย เอาธนูไปเยอะๆเลย ผมเชื่อว่าในนรกมันต้องมีตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแน่ๆเอามา ก่อนอื่นก็ไฟแช็ก ทำเกาะไหม ไม่ต้องทำหรอก เอาจริงๆนะ มา ครับ ปั๊บ ซ่อมธนูได้นิดเดียว ขึ้นเกรดแค่นี้ไม่ต้องขึ้นให้กูก็ได้ อู้ถ้าเมื่อกี้ไฟติดขึ้นมานะ เรียบร้อยอ่ะ กล่องกูหายไปเลยอ่ะ โอเค เอาธนูนี่มา เรียบร้อยได้ธนูที่คุณภาพดีขึ้นมานิดนึง มา จะไปเปิดประตูนรกกันตรงนู้นเลย สุด ห้องนี้เลย เอ่อ ขุด โอเค มาตรงนี้สองช่อง โอ้ ไม่พอว่ะ คงต้องขยายห้องขยายขยายไปอีก ปั๊บ อืม โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ต้องอุดทางอีก ขุดผิด จนได้สินะ งั้นเอางี้ดีกว่า เอางี้เลยอ่ะ โอเค ปั๊บ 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 อืม ปั๊บ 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 สาม สาม ไม่นะ กูจุดติดไหมเนี่ย อาจจะวางผิดก็ได้ ช่างมัน สอง สาม สี่ วางผิดจนได้ ข้างล่างเกินไปบล็อกหนึ่ง โอเค เอาอันนี้ออก เราก็ต้องมาไล่ขุดใหม่อีกทีเนี้ย ปั๊บ มา หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ พอดี เปิด อ่า งั้นก็ขอติดทอชไว้ก่อน เรียบร้อย ห้องนี้ปิดผนึกไว้ ปิดผนึกไว้เลย ปิดผนึกไว้ ปั๊บ เรียบร้อย แค่นี้แหละ โอเค เราจะเข้านรกกันเลย ทุกอย่างพร้อม ทอชนี่น่าไม่ต้องเอาไปนะ เพราะว่าแบบมันไม่น่าจะมีจุดไหนมืดในนรก ไป ปึ๊บ โอ้โห นี่เกิดในนรกอย่างงี้ เออ ประตู ประตูกลับ ข้างบน โอเค กูนึกว่าประตูกลับอยู่ข้างบน ถ้าอยู่ข้างบน แต่ถ้าอยู่ข้างบนตรงรูนะ นี่โคตรเหี้ยเลยนะเว้ย มาสร้างพื้นที่ของเราก่อน ปั๊บ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอะไรมาก นี่กูใส่ของทองหรือเปล่า หมวกนี่หมวกอะไร หมวกดูโอเฮเว่น อืม ประมาณนี้พอไหม ปับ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  อ่าโอเค นี่มา เดี๋ยวปิดประตูฝั่งนู้น เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรไม่รู้กวนตีนพุ่งเข้าไปเลย โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไป สำรวจนรกกัน โอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ไม่ไม่ มาถึงมึงจะเอากูเลยเหรอ มาดิ เข้ามา เข้ามา เอาได้เหรอฮะฮะฮะป๊อป อืม ลืมเตรียมอาหารมา บ้าแล้ว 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 ลืมเตรียมอาหารมา เฮ้ย ป๊อป มาดิ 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 ฉลาดด้วย แต่ช้าไปว่ะ โอเค คอสโบเอนชานมีกระสุนพร้อมลูกนัดหนึ่ง มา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  ป๊อปป๊อป อะ เออ ตายในนรกอ่ะ เรียบร้อย โอเค มาเราลืมเอาอาหารไป เอาอะไรไปดี ไก่ โอ้ อันนี้ healing potion อ๋อ ข้าว เอาข้าวไป เอาข้าวไป เราไปกินแค่นี้ ปับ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  ปับ เรียบร้อย ไอ้หน้าไม้เนี่ย คือไม่อยากเอาไปเลยแบบ เพื่ออะไร ไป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  ไปนรก อืม เอากูมาอ๋อ เมื่อกี้กูไปเกิดที่ไหนอีกวะ เมื่อกี้ผมไปโผล่ที่ไหนอ่ะ ช่างมัน มันก็ปกตินี่หว่า งั้นไป กลับไปล่า Enderman ดีกว่า